ผู้กองแล้วก็กลายเป็นเสือบาดเจ็บ เพราะว่าแผนแตก นะมีคนแหก เอาคาบความลับไปบอก ผู้กองก็เลยถูกปลด ใช่ไหมครับจากการเป็นรัฐมนตรี แย่งตำแหน่งเลขาธิการพรรคมานะครับแต่ผู้กองธรรมนัสนี่เข้ามาในวันแรกเนี่ยครับ หน้าขาวมาเลย ใช่ไหม ปะแป้งหน้าขาวมาเลยนะ ผู้คนรังเกียจ ใช่ไหมร้องยี้กันเป็นแถวเลยครับ กับการที่จะเอา ผู้กองธรรมนัสมารับตำแหน่ง เสนาบดีใช่ไหมครับเพราะว่าผู้กองธรรมนัสนี่ทาแป้งหน้าขาวผ่องเป็นยองใหญ่มาเลยผู้คนรังเกียจมากเลยครับ แต่ท้ายสุดครับ ผู้กองก็ค่อยๆเช็ดแป้งออกทีนิดทีนิดตอนนี้ผู้คนลืมแล้วว่าในอดีตนะ ผู้กองเคยทาแป้งหน้าขาว มาก่อน นะครับ ผู้กองเกิดเป็นฮีโร่ของคนไทยนะ เพราะวันที่มีการไม่ไว้วางใจนะครับ จะเกิดการก่อกบฏคว่ำรัฐบาล เห็นไหมตอนนี้ผู้กองกลายเป็นขวัญใจของคนเพราะทุกคนเอาใจช่วย ให้การก่อกบฏครั้งนี้สำเร็จแต่ท้ายสุด นะครับ ผู้กองแล้วก็กลายเป็นเสือบาดเจ็บเพราะว่าแผนแตก นะมีคนแหก เอาคาบความลับไปบอก ผู้กองก็เลยถูกปลด ใช่ไหมครับจากการเป็นรัฐมนตรี จากรัฐมนตรีที่น่ารังเกียจนะครับ มีแต่คนบอกโอ้ยไม่เอาคนนี้หน้าขาวเลยนะครับ แต่พอวันนึงเนี่ยผู้กองกลายเป็นขวัญใจมหาชนครับเพราะว่าเกือบล้มรัฐบาลสำเร็จ ถ้าไม่มีการแผนแตกไม่มีใครแหกคอกเอาความลับไปบอกจนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนใจใช่ไหม ก็เลยไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ในวันนั้น และจากนั้นเป็นต้นมาครับผู้กองกับ ระหว่างร้อยเอกกับพลเอกก็เริ่มกลายเป็น กินเกาเหลา และศึกนั้นก็ยืดเยื้อมาจนทุกวันนี้ มุกนี้เฮียคิดได้ยังไงบางคนยังอะไรนะไม่เข้าใจยังงงนะ เนี่ย ทำไมวันนี้ผู้กองกลายเป็นคนที่มีบทบาทมีพลังมากเลยครับในพรรคพลังประชารัฐนะ เล่นเอาสามารถที่ แล้ววันนี้นะครับเราก็เห็นว่า โอ้โห จากอดีตร้อยเอกโนเนม เป็นนักการเมืองระดับพื้นๆ แต่วันนี้กลายเป็นคนที่มีอิทธิพลระดับประเทศนะ ถ้าไม่ติดว่าเคยทาแป้งหน้าขาวมาก่อนนี่ อาจจะไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะใช่ไหมบารมีแบ่งบานขนาดนี้ใช่ไหม ขนาดว่าพลเอกเนี่ยถ้าไม่ได้พี่ชายช่วยนี่นะ ไม่รอดนะรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วพลเอกเนี่ยที่ไม่ตกจากเก้าอี้เนี่ยเพราะอะไรพี่ชายช่วยไว้ ถ้าพี่ชายไม่ช่วยนี่โดนร้อยเอกสอยร่วงเก้าอี้ไปแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง <laughs> ที่บอกวันนี้การเมืองไทยแม่งน้ำเน่าดีนะครับ ชิงรักหักสวาทหักเหลี่ยมเฉือนคมนะครับนะ <laughs> มีคนพยายามจะก่อกวนผมนะ พิมพ์เยอะๆนะกูไม่สนใจหรอกนะ กูไม่หลงในเกมมึงหรอกวันนี้ มีอะไรกูจะด่าพ่อมึง <laughs> นะ พลเอก อะไรโง่ชิบหายไปกันยังไงพลเอกวันนี้นะ พลเอกโดนร้อยเอกสอยเนี่ยโอ้โหแม่ง วันนี้หน้านี่แม่ง รอดไม่รอดนะผมว่าไม่น่าจะรอดนะ ไม่น่าจะรอดดูกันต่อไปนะครับ ผมคงไม่วิจารณ์อะไรมากมายหรอกเพราะว่าเราก็เห็นในข่าวแล้วว่า เรื่องราวนะครับ มันเป็นความเป็นมายังไงนะ แคเด็ดอะไรที่นายกหญิง ก็สนุกดีไงถึงบอกคนหนึ่งเคยเป็นฮีโร่ วันนี้กลายเป็นที่เกลียดชัง มีแต่คนสาปแช่ง คนบางคนเคย ถูกรังเกียจวันนี้ คนเริ่มลืม แป้งที่เคยทาขาวๆในหน้าเริ่มไม่ค่อยขาวแล้วใช่ไหม เห็นไหมดูดิหลายคนลืมแล้วว่าเคยรังเกียจเขา วันนี้กลับเอาใจลุ้นเขาเชียร์เขาให้เขาโค่น พลเอกลงให้ได้ใช่ไหมครับ งั้นเราก็รอลุ้นแต่ผมเชื่อว่าไม่น่ารอด ผมคิดว่าไม่น่ารอด เพราะดูนะโอ้โห มีกฎหมายจะต้องผ่านกี่ฉบับ วันนี้มีการ ขับพรรคโอ้โหหมากเกมนี้นะไม่รู้คิดได้ไงเมื่อวานนี้ เราคุยกันเรื่องนี้กันนะผมนั่งฟังผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันเรื่องนี้อย่างเดียวเลย จนกระทั่งผมกลับมาดึกไม่ได้สามารถไลฟ์สดคุยพวกเราได้ แต่ก็ไอ้วันนี้ การเมืองไทยนี่แม่ง มันยิ่งกว่านักอะไรนะนิยาย น้ำเน่าละครช่องเจ็ด <laughs> ใช่ไหม แม่งชิงรักหักสวาทหักเหลี่ยมเฉือนคมนะครับเคยคนนี้เคยรักกันคนนี้เคยอยู่ด้วยกันวันนี้หักหลังกันแทงกัน ย้ายข้างไปย้ายข้างมาใช่ไหมครับ วันนี้นะ ผมเผลอๆนะ พรรคพลังประชารัฐจะถูกยุบไปซะด้วย เพราะว่าตกม้าตายเรื่องอะไรเรื่องเนี่ย จงใจที่จะ ขับออกเพื่อรักษาสถานภาพ เพราะว่าการขับสมาชิกพรรคออกต้องทำความผิดนะ ใช่ไหม ขับออกไป แต่นี่ ขับออกเพื่อจะ ให้ยังคงสภาพการเป็นสสอยู่ เจตนาเลยนะครับ นี่ผิดไหม อาจจะผิดในแง่กฎหมายนะ เพราะคุณเจตนาขับเขาออกเพียงแค่ว่าเพื่อเขาได้ไปอยู่พรรคใหม่ เพื่อเป็นการย้ายพรรค โดยไม่สิ้นสภาพสส เห็นไหม ที่บอกถ้าเกิดเคสนี้นะเป็นการทำโดย พรรค เพื่อไทยหรือก้าวไกลนี่มีสิทธิ์ถูกยุบพรรคนะ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็คงมีคำแก้ตัวที่ดีมาจนได้ครับ ดังนั้นเนี่ยเผลอๆพลังประชารัฐเนี่ยถามว่า คุณต้องการช่วยเหลือให้คนออกจากพรรคไปอยู่พรรคใหม่โดยไม่ต้องสิ้นสภาพสสนะ ก็เป็นการขับแบบปาหีอ่ะ ขับออกจากพรรค <laughs> โอ้โหร้ายกาจมากครับ ก็เลยว่าจะตกม้าตายหรือเปล่าเพราะความคิดเร็วใจเร็ว แล้วก็ต้องการแก้ปัญหาแบบ ก็กูจะแก้แบบเนี้ย กูจะทำแบบเนี้ยกูใหญ่กูเจ๋งกูไม่ต้องสนใจใครไม่ต้องฟังใครเลยไม่สนใจเรื่องข้อกฎหมายเลยใช่ไหม เราคิดดูดิการเจตนาจงใจให้คนย้ายพรรค แล้วก็เป็นการขับกันแบบปาหีอ่ะ ขับแบบไม่มีความผิด และขับเพื่อให้เขาไปอยู่พรรคอื่น แล้วถ้าเกิดเขามาต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีได้ด้วยเอ้ยมึงตกลงมึงขับกันภาษาอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วมึงขับเขาออกจากพรรคแล้วใช่ไหม คือต้องให้เขาออกไปรัฐบาลใช่ไหม ขับเขาออกจากพรรคแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดดึงเขากลับมาอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมันแปลว่าเหี้ยอะไรครับเนี่ย <laughs> นะครับ การขับออกจากพรรคแสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่เป็นที่ปรารถนาไม่เป็นที่ต้องการนะครับ แต่ขับเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเกิดเอานี้เขาไปอยู่พรรคใหม่แล้วเขากลับมาใหม่แล้วเข้าร่วมรัฐบาลได้ด้วยเอ้ย ไอ้นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย เห็นไงเห็นไง เห็นไหม คุณประหลาดไหม ไม่พอใจเขาขับเขาออกจากพรรค แล้ววันหนึ่งดึงเขากลับมาร่วมรัฐบาลแล้วให้เก้าอี้รัฐมนตรีนี่แปลว่าอะไรวะเนี่ย แสดงว่าการขับครั้งนี้ก็คือการปาหี่ใช่ไหม ถ้าขับเขาออกไปก็ต้องไม่ให้เขามาร่วมรัฐบาล เพราะเขาไม่ใช่ที่ต้องการของคุณไง เอาละ มารอดูที่ว่ามันจะไปไงต่อ แต่ถ้าเกิดว่าขับแล้วไม่เอาเขาร่วมรัฐบาล ไม่ให้ตำแหน่งเขาไม่ให้เก้าอี้เขา สนุกแน่ ใช่ไหมครับ เพราะกูออกมาแล้วนี่ กูไม่ใช่ลูกน้องมึงแล้วนะ เก้าอี้กูก็ไม่ได้นะ มีเหตุผลอะไรบ้าง ที่กูจะหนุนมึง นะ แต่ถ้าโอเคนะเขาออกมาแล้วดึงเขากลับเข้าไปร่วมรัฐบาลใหม่ในนามพรรคใหม่แล้วให้เก้าอี้เขาด้วยเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ย ตกลงอะไรกันแน่วะเนี่ย แล้วมึงจะขับออกทำเหี้ยอะไร มึงก็ให้เขา ร่วมรัฐบาลในพรรคมึงก็ได้นี่ใช่ไหม แล้วก็ให้เก้าอี้เขาไปดิ ถึงบอกเหี้ยแม่งการเมืองไทยนี่แม่งส้นตีนจริงๆนะ สนุกดีว่ะ ถึงบอกเนี่ยวันนี้ทำไมผมถึงไม่อยากเข้าไปอยู่ในการเมืองไทยเพราะกูคิดไม่ทันพวกมึงเลยว่ะ นะพวกมึงเล่นกันแบบนี้เนี่ยกูตามไม่ทันอย่างเงี้ยกูอาจจะเดียงสากันไปในทางการเมืองไทย